สวัสดีค่ะ แนวทางหวยลาวนะคะ เลขเด่นไม่ปักหลักนะคะ งวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนมิถุนาหกสามนะคะสำหรับสูตรนะคะ งวดนี้จะเป็นสูตรหลักหมื่นนะคะ คูณด้วยสองบวกด้วยหลักพันนะคะ บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสี่และบวกด้วยสี่คงที่ สถิติย้อนหลังของสูตรนี้นะคะ ทั้งหมด ห้า งวด เริ่มตั้งแต่งวดวันที่ สิบห้า เดือนมิถุนายนนะคะ ตัวเลขที่นำมาคำนวณนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า ก็คืองวดของวันที่ สิบเอ็ด เดือนมิถุนายนก็คือย้อนหลังไปหนึ่งงวดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มคำนวณตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด นะคะ มาที่สูตรตัวแรกเลยนะคะ หลักหมื่นคูณด้วยสอง หลักหมื่นก็คือ ห้า ห้า สอง สิบ นะคะ ใช้เลขตัวหลังก็คือเลขศูนย์ บวกด้วยหลักพัน บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสี่ หก สี่ หก สี่ ยี่สิบสี่ นะคะ บวกด้วยสี่คงที่ เจ็ดบวกสี่เท่ากับสิบเอ็ดนะคะ หนึ่งบวกสี่เท่ากับห้าวันที่ สิบห้า นะคะ หลักหมื่นคูณด้วยสอง เก้า สอง สิบแปด บวกด้วยหลักพัน บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสี่ แปด สี่ สามสิบสอง บวกด้วยสี่คงที่ แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกสองเท่ากับสิบเอ็ด หนึ่งบวกสี่เท่ากับห้าวันที่ สิบเจ็ด นะคะ งวดต่อมา หลักหมื่นคูณด้วยสอง เก้า สอง สิบแปด บวกด้วยหลักพัน บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสี่ ห้า สี่ ยี่สิบ บวกสี่ คงที่ แปดบวกสี่เท่ากับสิบสอง สองบวกสี่เท่ากับหกต่อมานะคะ หมื่นคูณด้วยสอง ห้า สอง สิบ บวกด้วยหลักพัน บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสี่ สี่ สาม สิบสอง บวกสี่คงที่ เก้าบวกสองเท่ากับสิบเอ็ด ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสี่เท่ากับห้า งวดต่อมาค่ะ หลักหมื่นคูณด้วยสอง สาม สอง หก บวกด้วยหลักพัน บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสี่ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดนะคะ บวกด้วยสี่คงที่ หกบวกสองเท่ากับแปดนะคะ แปดบวกแปดเท่ากับสิบหก หกบวกสี่เท่ากับสิบได้ศูนย์นะคะ มาดูของวันที่สิบ เอ่อ ยี่สิบห้านะคะ เก้า สอง สิบแปด บวกหลักพัน บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสี่ หลักร้อยเป็นศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์นะคะ แล้วก็บวกด้วยสี่คงที่ แปดบวกเก้าเท่ากับสิบเจ็ด เจ็ดบวกสี่เท่ากับสิบเอ็ดนะคะ ได้หนึ่ง สำหรับงวดของวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ตัวเลขที่คำนวณได้สำหรับงวดนี้ก็คือเลขหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาย้อนดูของผลย้อนหลังดูนะคะ ก็คือวันที่สิบเอ็ดที่คำนวณได้นะคะ ตัวเลขห้า วันที่สิบห้า เลขห้านะคะ มาตกอยู่ที่หลักสิบนะคะ มาดูต่อมานะคะ วันที่สิบห้า คำนวณได้ห้า ตัวเลขวันที่สิบเจ็ด เลขห้ามาอยู่ที่หลักร้อย ต่อมาคำนวณผลของวันที่สิบเจ็ด ได้เลขหกนะคะ วันที่สิบแปด ตัวเลขที่ออกมาก็คือเลขหกมาอยู่ที่หลักหน่วย จะสลับไปสลับมานะคะ หน้าหลังหน้าหลังเนาะ ก็ไม่ได้ปักหลักให้นะคะ มาดูงวดต่อมาวันที่สิบแปด คำนวณตัวเลขได้ห้านะคะ ผลที่ออกมาตอนงวดนี้มาอยู่ที่หลักหน่วยนะคะ เหมือนเดิม วันที่ยี่สิบสอง ตัวเลขคำนวณได้เลขศูนย์นะคะ วันที่ยี่สิบห้า เลขศูนย์มาเข้าอยู่ที่หลักสิบและร้อยเลยนะคะ ส่วนงวดของวันที่ยี่สิบห้า ก็คำนวณได้เลขหนึ่งนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขเกิดจากการคำนวณนะ ดูเพื่อเป็นแนวทางค่ะ รอผลไปพร้อมๆกันวันจันทร์นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ตัวเลขที่เรานำมาฝากนะคะ พร้อมสูตรเนาะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ